สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้คุณครูจะมาสรุปแนวทางพิจารณาเนื้อหาก่อนการเผยแพร่ข้อมูลนะคะ ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 วิชาเทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณค่ะ เขาให้เป็น mind mapping หรือไม่ก็สรุปย่อๆเป็นภาพค่ะ P A P A P แรกคือ privacy P R I V A C Y privacy คือความเป็นส่วนตัว ที่เกี่ยวกับใครองค์กรใดเปิดเผยต่อสาธารณะเงื่อนไขมีมาตรการป้องกันอย่างไร A ความถูกต้องหรือ accuracy A W C R A C Y accuracy ความถูกต้องในที่นี้มีความน่าเชื่อถือไหม มีความรับผิดชอบต่อความผิดพลาดของข้อมูลไหม ต้องตรวจสอบก่อนการเผยแพร่ไหม P ตัวที่ 2 ก็คือ property P R O P E R T Y property ทรัพย์สิน หรือความเป็นเจ้าของเนี่ย มีความสำคัญเกิดมูลค่าจัดการให้เหมาะสมไหม เคารพสิทธิของผู้อื่นไหม เพื่อลดปัญหาละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่ A ตัวสุดท้าย access การเข้าถึง A W C E S S access โดยมีการกำหนดระบุสิทธิภายใต้เงื่อนไขต่างๆนะคลิปนี้ค่อนสั้นนะคะ ขอบคุณมากนะคะ